กกอกสเตชันสวัสดียามเช้าค่ะ เช้าวันนี้วันอาทิตย์นะคะที่สี่มิถุนายนนะคะ มีการเตรียมตัวไหว้กันไปชุด
แม่นอยู่ชายเล็ก
ใหญ่นะคะ
จะคุย
ของแม่คำใส
ไม่ได้เนาะ
ตอนนี้คุณยายลองมาแล้วคุยเปิดใจกับน้องกัปตันนะคะ ในความรู้สึกที่เงาเงา
เขาก็ขายสบู่บอก
เอาไปขายสบู่
ธุรกิจแกเยอะช่วงนี้ขายสบู่ขายอะไรด้วยมีสบู่เป็นของตัวเอง
ฝากไปบอก
ก็เลย
เป้ด้วยมีแต่คนคิดถึง
นั่นแหละ
กล้วยนั่นน่ะหวีเท่าไหร่นั่นนะ
ครับ อันรถขับไม่เป็นก็
มันจะหล่นอยู่แล้วก็ยี่สิบสิบบาทเลยไปเอามาเลย เอาสวยๆมาห้าหวี
นี่คืออีกหนึ่งบรรยากาศเนาะก็
เอาสู้
มาดามจำลองฝากคิดถึงพี่เป้ ผมจำภาพนะล่าสุดที่ผมเห็นพี่เป้เนาะก็วันที่ไปหาเห็ดกับป้าจำลองน่ะนู่นลงมาจากภูเหล็กไฟดมดุมลงมาไว้นะนู่นแหละเห็นตั้งแต่นู่นแหละจนป่านนี้ยังไม่เห็นเนาะ
เพราะวันนั้นน่ะแกมาปุ๊บแกรีบกลับเลยวันล่าสุดที่
โอ้ได้เห็ดไปเยอะ
ไม่ใช่ แกมีประเด็นนิดนึง
อ๋อ
แกก็เลยกลับเลย
ครับ
ไม่ถึงเที่ยงอ่ะแกกลับเลย
คิดว่าเห็ดกลัวเห็ดเช้า
ใช่ไหมแม่ประเด็นอะไรผมกับป้าจำลองรู้อยู่ใช่
นานเนอะ
อ๋อ
นานเนาะ
สองเดือนนะมั้งนี่
เออ
น่าจะสองเดือนนั่นแหละ
อ๋อประเด็นอะไรแล้วก็อ่ะไม่รู้เนาะ
ครับ
อ่ะอ่ะงั้นก็
ประเด็นแรงอ่ะ
ประเด็นแรงเลย
แรงมากเลยแรงจนมาไม่ได้
ใช่
เออนั่นแหละ
แต่ผมมารู้อยู่
อ๋อพอจะบอกได้ไหม
บอกไม่ได้ครับเป็นความลับ
อ๋อเป็นความลับอ่ะรับวสองรับวแปดนะฮะ
เพราะความลับของพี่เป้อยู่ในกำมือผม
เอาละครับ
จะคลายวันไหนก็ได้
ไก่อยู่ในกำมือ
พร้อมแฉใช่ไหมถ้าไม่มาเนี่ย
มีอะไรจะถามป้าจำลองไหมครับ ถามได้ครับ
อ่าถ้ายังไงก็เนาะถ้า
แปดได้ยัง
ยังไงก็พี่เป้ก็ถือโอกาสถ้าได้เห็นคลิปนี้แล้วเนาะเห็นคลิปมาดามจำลองนะกับตันนะครับ ก็อ่ะทุกคนก็ยังคิดถึงอยู่เนาะมีโอกาสก็มาเยี่ยมกกอกมาถ่ายคลิปทำบรรยากาศหน้าบ้านลุงบ้างนะอย่างน้อยอาทิตย์ละครั้งก็ยังดีนะครับอ่ะฝากเป็นกำลังใจฝากความคิดถึงถึงพี่เป้นะครับ วาย ที บี สายลุงพลตั้งแต่เริ่มต้นเหมือนกันนะครับ
แปดได้ยังพี่
ได้ว่างเออว่าง
ขอขอบคุณกำลังใจครับอ่ะขอจบคลิปนี้ก่อนครับสวัสดีครับ
เป็นยังไม่แปด
ได้สีต่อต่อต่อ
อ่ะของแม่จำลองอีกสองนาที ต่อเลย
สองนี่ได้สองแล้ว
พูดถึง
มีอะไรจะพูด
พูดถึงบ่าวเตยผมบอกว่าอยากมีประเด็นกับช่องดังเหมือนกันนะครับ
โอ้ มีคนอยากมีประเด็นนะ
ไม่มีประเด็นแต่อยากมีประเด็นอีก
อยากมีอยากมีอยากมีประเด็นครับ
ต่อย
อยากมีประเด็น
เราให้บ่าวต่อยมีประเด็นหน่อยได้ไหม
กับช่องดังๆ
อ่าอยากมีประเด็นก็พูดมาเลย
พูดมาเลยนะ
อยู่อยู่ดีๆ ไม่ว่าดีเจ้าอยากให้เขาด่าเนาะ
เอานะ
อืม
มีปัญหาอะไรคุยกับบ่าวต่อย
เอานะ
สวัสดีทุกท่านนะครับ
เจ้าจะคุยอะไรก็คุยมาดิค่อยไม่ได้อยากคุยกับใคร เจ้าอยากถามค่อยก็ถามมาเลย
มีคนอยากมีประเด็นแต่เช้าเลยครับ
อยากมีประเด็นเหรอตอนนี้
อยากรู้ไหมครับเขาคือใคร
บาต้อยหน่อย
เอ้าถามอะไรครับ
นี่ครับ
ผู้หญิงคนนั้นเป็นใคร
ผู้หญิงคนไหน
คนอยู่ในบ้าน
ฮะ ใครใครนะ
มี
ไม่ใช่คนนี้
ประเด็อะไรกันแต่เช้าเนาะวันนี้
คนที่โทรเข้ามาวันนั้น
เออ
มาวันไหน
มีไหม
มีทั้งวันเลย
มีทั้งวัน
มีเยอะ
ผู้หญิงโทรมาทั้งวันเลย ประเด็นไหมประเด็นพอยัง
ประเด็นอะไร
ผู้หญิงคนไหน
ยังไงตกลงยังไงคุณคบซ้อนใช่ไหม
เฮ้ยยังไม่มีเลยยังไม่มีเลย
เอาคุณมานาอยากมีประเด็นเองไม่ใช่บ่าวตัวอยากมีประเด็น
อยากมีอยากมี
อยากเผาเพื่อน
มี
เกิดอยากเผาเพื่อน
เออพี่มานามาถามเลยอ๋อไป
ไปแล้ว
พี่มานาไปเลย
ไปทางนู้นแล้วเกิดอยากเผาเพื่อนขึ้นมา
หลบแล้ว
กระทันหัน
เอาไปเอามาแม่
บาต่อยไม่ตามบุกนะฮะ
รับมุกไม่ทันเลยบ่าวต่อย
พี่บ่าวต่อยครับ
ครับ
ที่พี่บ่าวต่อยบอกว่าอยากมีประเด็นเมื่อกี้ประเด็นอะไรครับ
โอ้ยังหาไม่เจออยู่ เป็นกำลังใจให้ยายจำลองครับคุณหลงวี
บ่าวต่อยเห็นเขามีประเด็นแล้ว มีคนดูเยอะ
เออ
บ่าวต่อยได้มีประเด็น
อยากมีประเด็นบ้าง
คนดูเท่าไหร่
เดี๋ยวดูตอนนี้คนดู ยี่สิบเจ็ด ครับ
เจ็ดแปด
ไม่จำลองมีรำเหรอครับ
เป็นกำลังใจให้ยายจำลองครับผมคุณหลงวีครับ
โอเคนะครับนะสำหรับของประจำลองก็ประมาณนี้เนาะ
ไพฑูรย์กดให้แล้วมามามาเป็นกำลังใจให้ครับ
เจ็ดพูดอะไรก็พูดมาขอจบคลิปแค่นี้นะคะ อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดแชร์ค่อยบ่ได้ลีลาได้
ค่ะ นี่ก็คือบรรยากาศช่วงเช้านี่นะคะ ช่วงสองโมงเช้าที่หน้าบ้านลุงพลค่ะ แม่กำไสกำลังตั้งเครื่องบูชานะคะ ก็มียูทูบเบอร์พี่ๆน้องๆเรามาช่วยนะคะ แล้วก็มีการรำด้วย
อันนี้หล่อ
หน้าผมดำเนาะ
เอาคือดำ
เป็นที่กล้องหรือเปล่า
เจ้าไม่ใส่สบู่ค่อยน่ะนะ
หน้าดำเดี๋ยวปิดปิดปิดกล้องก่อน
อันนี้ช้อนนี่
ปิดก่อนหน้าดำ
ขอบคุณนะคะที่รับชมด้วยกันกับกดช่องกกอกสเตชันค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกกอกสเตชันด้วยนะคะ
แต่ว่าอันยายออกไปข้างนอกอันนี้หลายๆดี
ข้างนอกมันไม่เหมือนกับตรงนี้